จ้าทุกคนจ๋าก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนจ๋าแล้วเราจะ ไปเอาเข้าเครื่องอบกันจ้าทุกคน จ้าสวัสดีนะจ๊ะทุกคนจ้าสวัสดีตอนเช้าเช้าวันนี้หนิงจะพาทุกคนมาทำเค้กกล้วยหอมจ้าทุกคนจ้าหนิงไปได้กล้วยมาเนาะงอมๆสวยๆเดี๋ยวเราจะมาทำเค้กกันจ้าทุกคนจ้าจ้าทุกคนจ๋าหลังจากที่เราได้มาเนาะเราก็จะมาบี้กล้วยนะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนใช้ส้อมแบบนี้เลยบี้ให้ละเอียดนะคะ ทุกคนจ้า จ้าทุกคนจ๋าหลังจากนั้นหนิงจะใช้น้ำมะนาวด้วยนะคะ ทุกคนจ๋าใส่น้ำมะนาวลงไปหลังจากยีกล้วยเสร็จนะทุกคน1ช้อนโต๊ะค่ะ ทุกคนจ๋านี่นะจ๊ะทุกคนเราจะพักสิ่งนี้ไว้ก่อนนะ
จ้าทุกคนจ๋าหลังจากนั้นนะเราก็จะใส่แป้งนะทุกคนจ๋าเอามาล่อนเนาะหนูจะใช้แค่4แก้วนี้นะทุกคนจ๋าก็คือที่หนูไม่รู้จักหนิงไม่รู้จักว่าแป้ง อะไรนะเขาเรียกว่าแป้งอะไรนะแป้งเค้กอะคืออันไหนนะจ๊ะทุกคนจ๋าหนิงก็เลยเอาแป้งสาลีอเนกประสงค์นะทุกคนจ๋าก็จะประมาณหลังจากนั้นก็จะมีคาร์โบเนสนะทุกคนจ๋าคาร์โบเนสคาร์โบโนสนะทุกคน คาร์โบเนสคาร์โบโนสนะทุกคนจ๋าคาร์โบเนสเนาะทุกคนเรียกยากจังเลย เขาใช้1ช้อนชานะทุกคนจ๋าหนิงก็พูนๆไปเลยจ้านี่จ้า kabartma tozu ก็คือผงฟูจ้าแล้วก็ วานิลา şeker นะทุกคนจ๋าวานิลา şeker นะทุกคนแต่ที่นี่เขาจะใช้ยี่ห้อนี้เนาะส่วนแล้วแต่ใครชอบยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะทุกคนจ๋า หนิงก็จะร่อนรวมกันกับแป้งนะทุกคนใส่รวมกันไปเลยเนาะซองหนึ่งนะแต่ว่าวานิลาเนี่ยหนิงชอบ คือที่นี่มันเป็นชนิดผงเนาะทุกคนชนิดน้ำก็มีนะน่าจะมีแหละหนิงไม่ค่อยชอบทำพวกขนมอะไรพวกนี้หนิงก็เลยไม่รู้ว่ามันมีไหมแต่หนิงคิดว่าน่าจะใส่ 3อย่าง4อย่างก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ผงฟูวานิลา
นี่นะทุกคนจะมีนะ
แล้วก็คาร์โบเนสนะจ๊ะทุกคนจ๋าคาร์โบเนสเนาะแล้วหนิงก็จะร่อนรวมกันนะทุกคน
ก็คือกะเอานะทุกคนหนิงไม่มีกิโลค่ะทุกคนจ๋าหนิงไม่มีกิโลหนิงก็เลยกะเอาเนาะตามสไตล์ของคนตุรกีเลยนะทุกคนจ๋า <laughs> ก็ทำแบบนี้แล้วหนิงก็จะพักแป้งรอนะทุกคนจ๋าหลังจากนั้น เราก็จะเอามาทำแบบบ้านนอกเราไปเลยนะทุกคนจ๋าหลังจากนั้นหนิงก็จะมาใส่ตีไข่ไก่นะคะ ทุกคนจ๋า นี่ไข่ไก่นะทุกคน ไข่ไก่4ฟองนะทุกคน นะทุกคน แต่หนิงชอบหวานหนิงก็จะใช้1แก้วนะทุกคนน้ำตาลนะทุกคนใส่เลยไปเลย1แก้วนะทุกคน1แก้วนะจ๊ะ1แก้วครึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าเยอะ ปกติใส่แค่ครึ่งแก้วไง อันนี้ก็ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า หลังจากนั้นเราก็จะมาปั่นนะคะขออนุญาตปั่นแป๊บนะคะทุกคนจ๋า
จ้าทุกคนจ๋าเราจะปั่นให้มันเป็นแบบนี้เลยนะเปลี่ยนสีเลยนะทุกคนจ๋าแล้วเราจะมาทยอยใส่แป้งกันค่ะ เราจะมาทยอยใส่แป้งกันนะทุกคนจ๋าแป้งนี่ค่อยๆใส่นะทุกคนเพราะว่ามันจะได้ไม่ฟุ้งเนาะ ใส่ค่อยๆใส่นะทุกคน นี่นะจ๊ะ เอาทุกคนจ๋าหนิงลืมใส่เกลือเนาะ
อย่าใส่เยอะ ใส่นิดเดียวพอนะทุกคน ใส่เกลือเนาะเพราะว่าหนิงใส่น้ำมันใส่เนยแล้วไงเนยหนิงเลือกเนยเค็มมานะทุกคนจ๋าเนยหนิงใช้เนยยี่ห้อนี้นะทุกคนนี่ยี่ห้อนี้นะ ใส่ละกล่องเนยยี่ห้อนี้นะทุกคนจ๋า
มันไม่มีสูตรตายตัว <laughs> ทำเค้กที่เนี่ยมันไม่มีสูตรตายตัวนะเอาตรงนะคะทุกคนจ๋า มันก็จะเหนียวเหนียวหนืดหน่อยนะ เหนียวหนืดน่าดูเลยนะคะ ทุกคนจ๋านี่เป็นไงแล้วใส่แป้งเยอะเกินไปนะคะผลจากการใส่แป้งเยอะเกินไปนะทุกคนแต่ไม่ต้องกลัวนะทุกคนจ๋าเรามีอีกวิธีหนึ่งเนาะ
นะคะ ทุกคนจ๋ามันเหนียวมันหนืดแล้วก็ใส่กล้วยลงไปเลยนะคะ ทุกคนจ๋าเอาไปคลุกเคล้า เอาไปปั่นให้มันมีน้ำเนาะ ไม่ต้องกังวลนะทุกคนจ๋า ใส่แป้งเยอะไปหน่อย ปั่นค่ะบาทนี่ปั่นค่ะ บ่ต้องซีเรียสนะจ๊ะ อันนี้ไม่ใช่สูตรน้ำมันนะจ๊ะไม่ใช่สูตรน้ำมันพืชนะทุกคน หนิงจะใช้สูตรเนยเนาะใครจะใส่น้ำมันพืชก็ได้นะจ๊ะทุกคน
จานน้ำมันพืชมันก็ยังร้อนๆอยู่เนาะแต่ก็ใส่มันไปเถอะเนาะเรารีบ แบ่งใส่2รอบแล้วกันนะทุกคน จ้าทุกคนจ๋าหลังจากที่เราปั่นมาได้สักพักแล้วเนาะเราก็จะพอแล้วนะทุกคนจ๋าพอแล้วก็เอาไปลงพิมพ์นะคะทุกคนจ๋าไปดูกันเลยจ้าวิธีต่อไปนะทุกคน
จ้าทุกคนหลังจากนั้นหนิงจะมาใส่ถ้วยอันนี้นะจริงๆแล้วมันไม่รู้ใส่ถ้วยแบบไหนอะแต่ว่าหนิงสะดวกแบบไหนหนิงก็จะใส่แบบนั้นเลยนะคะทุกคนจ๋า หนิงก็จะมาหยอดใส่เลยนะทุกคน เนาะทุกคนจ๋าเศษ1/4นะทุกคนมันจะฟูหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนจ๋ารอดูนะทุกคนจ๋า <laughs> ก็เลิศอยู่เด้อเอาก็เก่งอยู่ตัวละอีหนิงก็ได้นะทุกคน
นี่ทุกคนก็ใส่ประมาณนี้เลยเนาะ นี่ค่ะทุกคนจ๋าก็จะใส่ประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะแล้วเราก็จะมาเรียงแบบนี้นะทุกคนเลิศปะ เลิศปะล่ะเก่งปะล่ะ น่าเก่งปะล่ะ
จ้าทุกคนจ๋าก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนจ๋าแล้วเราจะ ไปเอาเข้าเครื่องอบกันจ้าทุกคนมันจะเป็นยังไงวะนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปเข้าเครื่องอบกันจ้า จ้ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเนาะทุกคนนี่หนิงก็จะเอาไปอบนะทุกคนจ๋าหลังจากที่เราใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนจ๋า อุ้ยลืม
จ้าทุกคนจ๋าหนิงลืมไปว่าหนิงมีเม็ดถั่วอัลมอนด์นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอามาโรยหน้านิดนึงนะทุกคนจ๋าลืมข้าวแม่ว่าเจ้าของมีอยู่ ใส่มันไปนิดนึงนี่ใส่มันไปเลยนะจ๊ะไม่ต้องไปเสียดายมัน อ่ะทำไมอีหนิงหูดับๆนะทุกคน นี่จ้าโรยลงไปเลย หมักลายแสบลายหมักหน่อยใส่หน่อย นี่นะจ๊ะทุกคน เราก็จะใส่อย่างนี้นะเพื่อความสวยงามนะคะทุกคนใส่ลงไปเลยนะใครชอบหมักชอบน้อยก็ใส่ลงไปเลยค่ะเตรียมอบค่ะทุกคนจ้า นี่เข้าไปเลยจ้า เข้าไปเลยเครื่องอบนี่ไม่ต้องพูดถึงนะสกปรกที่สุดนะทุกคนเข้าไปที่180นะคะทุกคนจ้าเดี๋ยวไปรอดูกันนะ เราดูก่อนกันนะคะทุกคนจ้า
โอ้ยฉันวางตั้ง <laughs> ทำไมรูปร่างมันเป็นแบบนั้นนะทุกคนจ๋าเดี๋ยวจะไปดูกัน โอ้ย เราจะไปดูกันค่ะทุกคนหอมมากเลยนะ เอาหอมจริงๆหอมหอมมากเลยแต่ทำไมมันหน้าไม่แตกมันสงสัยมันจะเยอะไปหน่อยทุกคน หน้ามันไม่แตกเนาะ ล้นก็มีนะทุกคนล้นออกมาก็มีนะหนิงคงใส่เยอะไปหน่อยอ่ะ ไม่รู้นะทุกคนเอ้ยแต่มันก็น่ากินอยู่เด้อทุกคนดูสิ น่ากินอยู่เด้อดูเนี่ย โอเคค่ะทุกคน เลิศนะเดี๋ยวรอมารอกินกัน เลือกอันสวยที่สุดแล้วนะคะทุกคนจ๋าสวยที่สุดน่ากินที่สุดนะทุกคน มาอยู่ใกล้ขยะขยะไปเลยนะเจ้าทุกคนจ๋านี่เลยจ้าน่ากินไหมทุกคนอาจจะฟิลไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะแต่อร่อยมากนะทุกคนลองชิมแล้วนะอร่อยมากอยากจะบอกนะทุกคนจ๋า ไปกินกันเลยเดี๋ยวจะเอานี้ไปให้แม่ผัวนะคะทุกคนจะไปให้แม่ผัวลองนะทุกคนจ๋า ให้แม่ผัวลองนะ ไปกันเลยจ้า เราจะมารอดูนะทุกคนว่าแม่ผัวหนิงจะชอบกินไหมนะทุกคน เราจะสร้างภาพนะทุกคนจ๋า นางไม่กินนะคะ <laughs> ไม่กินก็อดนะคะทุกคนจ๋าก็คือนางไม่มีฟันนางบอกว่ามันแข็งจ้าแข็งก็ไม่ต้องกินค่ะ ค่ะทุกคนจ๋าวันนี้เค้กของเราก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะทุกคนจ๋าอร่อยมากอยากจะบอกว่าอร่อยมากแต่หน้าตาไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะทุกคนจ๋าวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูคลิปมาชมคลิปนะคะทุกคนจ๋าขอบคุณทุกคนเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนิงด้วยนะคะ